ครับนี่ฮะ เอฟ ซี ส่งบลูทูธหมวกกันน็อกมาครับรุ่นนี้ครับ Paradi m10 นะครับ ที่เคยทำไปเครื่องนี้อันนี้ เอฟ ซี แจ้งบอกว่า เหมือนเครื่องมันรวนแต่นี้ผมเปิดไม่ติดเลยนะอันนี้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับมาเนี่ยเครื่องเปิดไม่ติดนะครับเนี่ย เอฟ ซี แจ้งว่ากดปุ่มไหนมันก็ติดอันนี้เครื่องไม่ติดนะครับโอเคเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ยมันจะมีน็อตอยู่นี่นะฮะ แบตไม่มีไฟนะครับ ชาร์จแบตแล้ว เครื่องก็เปิดไม่ติดนะครับเนี่ยกด เครื่องเปิดไม่ติดนะครับเครื่องมาเปิดไม่ติดนะครับเนี่ย กดปุ่มไหนก็ไม่ติดนะครับ เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ครับบลูทูธ m10 นี่ครับวันนี้ เอฟ ซี แจ้งว่าเครื่องตกมาแล้วกดปุ่มแล้ว ปุ่มเดียวมันก็ติด ทีนี้ผมเจอสาเหตุแล้วครับ ไอ้สวิตช์ตัวเนี้ย ขามันหลุดครับนี่ พอแว่นขยายส่องผมจะเห็นนะครับขาหลุด เพราะว่าถ้าลองกดย้ำเน้นๆเนี่ย มันจะติดครับจะติด แล้วก็ตอนนี้ แบตไฟมาแล้วครับชาร์จได้นะครับ แล้วก็นี่เปิดเมื่อกี้ผมลองเปิดแล้วก็ เปิดติดแล้วนะครับนี่เลยถอดดูแสดงว่าเห็น ขามันหลุดอยู่นะครับขานี้ ผมใส่เขาจะตกด้านหน้านี้ครับเดี๋ยวขอ เชื่อมแบตเกียร์มาลองอีกทีนะครับ แต่ที่รู้ตัวนี้สวิตช์เช็คสวิตช์แล้วสวิตช์ไม่เสียนะครับสองตัวนี้ก็คือว่าแต่ว่าอันเนี้ย ขามันหลุดครับต้องเป็นขยายส่องเราจะเห็นครับขามันหลุดออกมาครับโอเคเดี๋ยวขอทำก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ แบตกีขาสวิตช์เรียบร้อยครับมันเริ่มประกอบแล้วครับ ใส่ถ่านแล้ว ตอนนี้ลองเปิดแล้วเปิดได้แล้วนะครับเนี่ยลองดูอีกทีนึง แต่ว่าแบต แบตยังน้อยอยู่นะครับนี่ฮะ แบตยังไม่เต็มเดี๋ยวเราชาร์จแบตให้เต็มก่อน ทีนะครับที่ลองกับหูฟังมีเสียงออกแล้วเดี๋ยว ขอชาร์จแบตให้เต็มก่อนแล้วมาลองอีกทีนะครับ เดี๋ยวขอประกอบนะครับเดี๋ยวมาลองกันอีกทีนะครับ ครับมาเดี๋ยวมาลองครับเดี๋ยว เนี่ย เอฟ ซี ก็ส่งนี่มาให้ด้วย ลองครับลองเสียงลองอะไรนะครับ
Hello.
โอเคนะครับว่าเป็นอันใช้ได้นะครับนี่ฮะ เร่งเสียงเบาเสียง ได้หมดนะครับ อื่นก็ใช้ไม่เป็นแล้วครับโอเค ปิด
Goodbye.
โอเคนะครับก็อ่านเสร็จเรียบร้อยครับ บลูทูธหมวกกันน็อก m สิบ นะครับอาการตกมาครับ ลายลายปิ้นปุ่มกดขาดนะครับหลุดออกจากกัน ไม่เปิดเครื่องไม่ได้นะครับโอเคครับ เชื่อม ทำลายเชื่อมต่อใหม่โอเคใช้งานได้แล้วครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ